สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสหพัฒน์ให้น้องมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคครับ ซึ่งตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่วัดพุทธเคียนน้องๆนัดเราไว้ที่นี่ก่อนที่จะไปโรงเรียนกัน
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยมอญที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอไทรโยคด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ
ตอนนี้เราไปเจอน้องๆกันดีไหมคะ
ไปครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับและยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนอีกด้วย
ใช่ค่ะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ
เราไปโรงเรียนกันดีกว่าไหมครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆพาไปเอ้แต่ว่าเออชื่อโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยาค่ะ
ไปกันครับไป
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยามีคำขวัญโรงเรียนว่า เลิกล้ำวิชาการสืบสานภูมิปัญญาไม่พึ่งพายาเสพติดสุจริตมีวินัย โรงเรียนพุทธวิมุตติของเราจะพาเด็กเข้าวัดทุกวันพระนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าค่ายคุณธรรม น้องอาเรียเป็นเด็กที่มีความสามารถนะคะด้านศิลปะแล้วก็ด้านภาษาเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะชอบช่วยเหลือคุณครูนะมีความประพฤติดีค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะที่เป็นเด็กๆก็ดูน้องอาเรียเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
โอ้ วาดอะไรอยู่เหรอครับ
วาดโรงเรียนของหนูค่ะ
โอ้โห ปลั๊กลายเส้นน้องสวยนะเนี่ย เล่าเรื่องรูปนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เรื่องนี้พูดถึงว่าการเรียนไม่ใช่แค่สนุกในห้องแต่สนุกนอกห้องด้วยค่ะ
คือเราสามารถเรียนได้ทุกที่อยู่ในห้องก็เรียน่ได้
ใช
อยู่นอกห้องก็เรียนได้
ครับงั้นเดี๋ยวเราหาเก้าอี้มานั่งคุยกับน้องกันดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ
และนี่คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เก้า ของพวกเรานะครับ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่ปาร์คสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาเรียโจนินวาเชอร์ ชั้นป ห้า ชื่อเล่นชื่ออาเรียค่ะ
อ๋อ น้องเหมือนเป็นลูกครึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อ
โอ้พี่อ๋อม speak English
ืมพี่อ๋อมก็ เป็นลูกครึ่งไทย
ไทยอะไรครับ
ไทยโคราช ไทยโคราชเหมือนกันค่ะ
อ่ะเราไปต่อกัน
น้องอาเรียนะคะ ดูมีความสุขกับการวาดภาพมากๆเลยน้องอาเรียทำไมถึงชอบวาดภาพคะ
อ่าใช่
ศิลปะทำให้หนูทำให้หนูผ่อนคลาย มีสมาธิ
นะแล้วพี่บาสได้ยินมาด้วยว่าทุกครั้งที่โรงเรียนจัดกิจกรรมวาดภาพ น้องอาเรียก็มักจะลงประกวดวาดรูปตลอดเลย
ก็วันสำคัญวันคริสต์มาส วันฮาโลวีน
อืม ครับ
วันภาษาไทย วันแม่ แล้วก็วันต่างๆค่ะ
อืมซึ่งโรงเรียนก็จะจัดประกวดวาดภาพระบายสีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเข้าร่วมประกวดได้รางวัลมาบ้างไหม
อืม
ได้ค่ะ
ได้ด้วย
อืม
เยอะไหมฮะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
นี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ดูจากผลงานก็สมควร
อืม
สมควรแก่รางวัลนะครับ
นอกจากจะชอบวาดภาพระบายสีแล้วนะคะ น้องอาเรียก็ยังพูดภาษาอังกฤษเก่งอีกด้วย เพราะว่าเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ
ครับ
เห็นว่าไปแข่งขัน Impromptu Speech มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม
การแข่งขันที่ต้องพูดภาษาอังกฤษเรื่องราวต่างๆ อย่างเช่น โรงเรียนของฉัน เอ่อครอบครัวของฉัน แล้วก็ตัวเองค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องพูดสักหนึ่งบทความให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หัวข้อคือ My School. Hello, my name is Aria Jolin Washer and I would like to tell you what my school looks like, my favorite subject, and why I love my school so much. My school's name is Phutthawimutwitthaya School. It is located in Sayo, Kanchanaburi. It is not far from my home. Every day, I take the bus to school. The journey to school is nice because I get to see my friends on the way. We often talk and laugh together.
โอ้น้องเก่งมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องของจิตอาสากันบ้าง น้องครับ น้องคิดว่าตัวเองทำจิตอาสาให้กับโรงเรียนหรือที่บ้านยังไงบ้างครับ
หนูก็ช่วยครูกับเกือบทุกๆอย่างอะค่ะ จัดห้องเรียน ทำความสะอาดห้องเรียนทำเขตพื้นที่ต่างๆเช่นสนามเด็กเล่น
อืม อืม อืม
โรงอาหาร ช่วยครูจัดสมุดในห้องสมุดค่ะ
ค่ะ แล้วในชุมชนค่ะ น้องอาเรียทำจิตอาสาอะไรบ้างคะ
ช่วยเหลือชุมชนในการเก็บขยะแถวแถวถนนแถวแถวโรงเรียนแถวแถวบ้านตัวเองแถวแถวหมู่บ้านนะคะ
อืม
แล้วก็แจกของให้กับผู้คนที่ด้อยโอกาสค่ะ
เป็นเด็กดีมีจิตอาสามากๆเลยนะครับอยากจะรู้จังว่าน้องอาเรียโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นนักบินหญิงค่ะ
อื
อุ้ยขนลุกเลย เพราะว่าเมื่อล่าสุดผมเพิ่งดูมาที่แบบเป็นนักบินหญิงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเท่มาก
ค่ะ มาถามถึงเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องอาเรียรู้จักคำว่าความซื่อสัตย์ไหมคะ
ๆครับ
รู้จักค่ะ
แล้วน้องอาเรียคิดว่าคนที่มีความซื่อสัตย์ต้องเป็นแบบไหนคะ
จะเป็นคนดี ไม่พูดโกหก เจอของใครหล่นหายก็จะเอาไปคืน
อ
อืมเหมือ
เจ้าของ
าอย่างที่พูดไว้
นที่ว่าถ้าเราเจอเงินเราก็จะนำไปหาเจ้าของใช่ไหมคะ
อืม แล้วน้องอาเรียคิดว่าถ้าเราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์คิดว่าจะดีกับตัวเรายังไงคะ
ก็เราก็จะมีความสุข ไม่ไม่พูดโกหก แล้วก็จะไม่มีอะไรปิดบังค่ะ
แล้วน้องอาเรียคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะ เป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศของเราจะมีความสุข แล้วก็สังคมน่าอยู่ค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีและไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
ลองเป็นคนดีดู จะได้มีความสุขมากขึ้นค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องอาเรียยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เก้า ของเราด้วยนะครับ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในวันนี้ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องอาเรียไปเลยค่ะ ช่วงเด็กดีรักชุมชน
ใครเคยเห็นหน้าตาต้นหนำเลียบบ้าง หน้าตาแบบนี้ และนี่ก็คือลูกหนำเลียบค่ะ
หนำเลียบสามารถทำอาหารได้หลายอย่างค่ะ เช่น ผัดหมูสับใส่หนำเลียบ ผัดไข่ใส่หนำเลียบค่ะ
แต่วันนี้เราจะไปทำน้ำพริกลูกหนำเลียบกันค่ะเด็กๆ
โอเคค่ะคุณครู
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำพริกหนำเลียบกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ มาพูดคุยกับคุณครูผู้นำกิจกรรม และคุณครูที่จะมาสอนเราทำน้ำพริกหนำเลียบกันก่อนค่ะคุณครูนุชกับคุณครูปรางค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู
คุณครูคะปกติเนี่ยอ๋อมก็จะเคยทานแต่ข้าวผัดหนำเลียบ
อืมน้ำเนื้อผัดไข่เค็มใช
หมูสับผัดหนำเลียบอ่าใช่ค่ะแต่ว่าน้ำพริกหนำเลียบเนี่ยยังไม่เคยทานกันเลยนะคะ
่ ใช่ผมก็ยังไม่เคยครับ
อยากจะทราบว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะ
อืม
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะไซโยกกาญจนบุรีนะคะก็จะมีต้นหนำเลียบก็ได้นำลูกหนำเลียบตรงนี้ค่ะมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำพริกหนำเลียบนะคะเพื่อสร้างอาชีพให้กับนักเรียนของเราค่ะ
ในการทำน้ำพริกจะต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
หลักๆนะคะก็จะมีลูกหนำเลียบกะปิน้ำตาลปี๊บหมูสามชั้นอันนี้เราเจียวเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็น้ำมะนาวกระเทียมเจียวนะคะเอาไว้แต่งหน้าเม็ดมะม่วงทอดนะคะน้ำมะขามเปียกพริกแห้งกุ้งแห้งพริกขี้หนูหอมแดงกับกระเทียม
แล้วมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับคุณครู
เราก็จะนำน้ำมะม่วงหิมพานต์นะคะ ไปคั่วไฟให้เหลืองๆนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมแล้วก็หอมนะคะคั่วให้หอมอะค่ะเพื่อใส่ลงมาในการตำนะคะ เราก็จะเอาพริกกับกะปินะคะ มาตำให้หยาบเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไป แล้วก็หมูที่เจียวอะค่ะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มความมันของน้ำพริกลงไปอะค่ะ แล้วเราก็จะมาปิดท้ายด้วยนี่เลยค่ะพระเอกใช่ค่ะเราจะแกะเอาแต่เนื้อค่ะ
สำเลียบพระเอกของเรา
เพราะว่าจะมีเม็ดข้างใน แล้วเราก็จะปรุงรสอะค่ะ จะออกทั้งหมดสี่รสชาติอะค่ะ เพื่อให้กลมกล่อม
แค่พูดแล้วก็น่ารับประทานเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องๆก่อนนะครับว่าน้องๆพร้อมไหม น้องๆพร้อมที่จะทำน้ำพริกหนำเลียบหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ
มาทำกิจกรรมในวันนี้ได้อะไรคะ
ได้ฝึกทักษะอาชีพค่ะ ได้ทำน้ำพริกไปให้คุณพ่อคุณแม่กินค่ะ
สุดยอดค่ะ ดีใจที่ได้เห็นน้องๆมีความสุขกับการเรียนรู้และการได้ลงมือทำ ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องๆที่ให้เราได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี เก้า ทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนนะคะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไฟ คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานนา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไฟ คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ตระกูลที่สะสมแต่กรรมดี ย่อมประสบแต่สิ่งสิริมงคล ชีวิตของคนเราต้องทำแต่สิ่งที่ดีงามจึงจะเจริญ
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนแล้วครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์หน้าไก่ค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วค่ะ มาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ เริ่มจากนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสมาลวกค่ะ ได้แล้วค่ะ เส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มน่ารับประทาน แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าว กระเทียมผัดให้หอม ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดให้สุก ใส่เห็ดลงไปผัด ใส่น้ำซุปรอให้เดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลอ้อย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ ซีอิ๊วดำหวาน และคนให้เข้ากันค่ะ รอให้เดือดอีกรอบแล้วใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำลงไป คนให้เหนียวข้น เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาเล็กน้อย จากนั้นตักน้ำราดหน้าบะหมี่ซื่อสัตย์ แล้ววางแครอท กวางตุ้งลวก ไข่ต้ม เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆ ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และแคลเซียมสูง และตกแต่งด้วยผักชี ได้แล้วค่ะ บะหมี่ซื่อสัตย์หน้าไก่ของเราวันนี้ค่ะ
ไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆกันเลยครับ น้องๆครับ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์หน้าไก่ของเราวันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ
ศีลข้อสองอทินนาทานาเวรมณีคืออะไร
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังธรรมาทิยามิ
ทำดีไม่ขโมยอะไรประมาณนี้ครับ
ห้ามขโมยทรัพย์คนอื่น ต้องซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่นครับ
การมาบวชเป็นสามเณรได้อะไรบ้าง
ฝึกให้เรามีระเบียบกับตนเองทำให้จิตใจเราสงบ
ได้บุญไปให้ยากครับ
รู้จักความซื่อสัตย์ไหม
รู้จักครับ
รู้จักครับเว้นจากการลักทรัพย์ครับ
เชื่อฟังพ่อคุณแม่
ห้ามพูดเท็จ
ถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ ประเทศชาติเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ซื่อสัตย์กันเถอะนะโยม
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สร้างคนต้องใช้เวลา การสร้างคนเหมือนปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้องอดทนใช้เวลานาน ไม่เหมือนการปลูกถั่วงอก ซึ่งวันเดียวก็เห็นผล
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ก็มาชวนน้องๆ เรียนรู้เรื่องขยะ การคัดแยกขยะให้ถูกวิธี ตามไปดูบรรยากาศน้องๆ อบรมกันเลยค่ะ
หมอจะขอมาอธิบายเรื่องการจัดการขยะถังขยะทั้งหมดมีกี่สีคะ สีแรกคือสีอะไร สีเหลือง สีเหลืองคือถังขยะอะไรคะ อ่า ขยะรีไซเคิล ต่อไปค่ะ ขยะสีอะไรคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินขยะอะไรคะลูก ขยะทั่วไปต่อไปค่ะ สีอะไรคะ สีเขียวคือขยะอะไรลูก ขยะเปียก ต่อไปค่ะ อันนี้คือถังขยะอะไร ถังขยะอันตราย ทีนี้เรามารู้หลักการแยกขยะกันนะคะ หลักอะไรคะ หลัก สาม อาร์ อาร์ แรกคืออะไรคะ Reduce Reduce คืออะไรลูก ลด ลดการใช้นะคะ Reuse Reuse คืออะไรคะ ใช้ซ้ำ อ่ะ Recycle คืออะไรคะ โอเค เก่งมากนะคะ Reduce นะคะ คือการลดการใช้ เช่น เราไม่ใช้ขวดน้ำ เราเปลี่ยนเป็นกระบอกน้ำได้ไหมคะ ได้ เรามาดู Reuse บ้าง แก้วที่เราใช้ที่โรงเรียนเราถือว่าเราใช้ซ้ำไหม ใช้ซ้ำ เพราะเราใช้แก้วใบเดียวที่ตักน้ำจากที่โรงเรียนถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ รีอะไรคะ รีไซเคิลคืออะไร การนำกลับมาใช้ใหม่ ยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำเรามาทำอะไรคะ ถังขยะ ทำอะไรได้อีกคะ กระถางต้นไม้ เอานำกระป๋องมาทำอะไรคะ อ่า ที่ใส่ของเนาะ นอกจากเราแยกขยะกันเรียบร้อยทิ้งขยะเป็นแล้ว เรามารู้จักวิธีทำธนาคารขยะกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าธนาคารขยะมันคืออะไร ที่ขายขยะ ที่เอาขยะไปแลกแล้วได้เงินกลับมา ได้แต้มกลับมาใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน อ่า ไปเลยค่ะ อ่า อันนี้คือขยะประเภทอะไร อ่า อันนี้ของหนูได้อะไรคะ ได้อะไรเพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่ทำแผลเป็นขยะอะไรคะ ขยะติดเชื้อถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง อ่ะนั่งลง อ่ะ หลอดเป็นขยะรีไซเคิลใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช้ได้ไหมคะ ได้ นั่งลง อันนี้อะไรคะ โฟมเป็นขยะอะไรคะ ขยะทั่วไปถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง นั่งลง โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราเราจะไปดูทำกิจกรรม ดี ไอ วาย กันนะคะ จากถุงกระดาษ เด็กๆอยากไปไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกิจกรรม ดี ไอ วาย จากถุงกระดาษกันเลยค่ะ
หลังเข้าอบรมความรู้เรื่องขยะ ก็มาชวนน้องๆเปลี่ยนถุงกระดาษให้กลายเป็นที่ใส่ของจากถุงกระดาษเหลือใช้กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ถุงกระดาษเหลือใช้ กาว กรรไกร อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ นำถุงกระดาษมาตัดปากถุง จากนั้นพับขอบด้านใน ตกแต่งตามใจชอบ ก็จะได้ที่ใส่ของจากถุงกระดาษเหลือใช้กันแล้วค่ะ
เห็นน้องๆได้รับความรู้และความสนุกกันไปเยอะเลยนะครับ อยากจะถามพี่อู๋เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไทรโยคว่าน้องๆได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องๆได้รู้จักประเภทของขยะนะคะว่าขยะมีกี่ประเภทเนาะและก็ได้รู้จักหลัก สาม อาร์ ค่ะ Reduce Reuse Recycle ค่ะและนอกจากนี้นะคะน้องๆยังรู้จักธนาคารขยะค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาช่วยกันปลูกฝังในเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกต้องให้กับน้องๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่อู๋มากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆและคนในชุมชน มีความรู้เรื่องธนาคารขยะออมทรัพย์ และเข้าใจในการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ เกมเรียงคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสนุกไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมที่มีชื่อว่าเรียงคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดภาพคำใบ้สุภาษิตและประโยคคำสุภาษิตที่ไม่ถูกต้อง ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกัน มาเรียงคำให้เป็นประโยคสุภาษิตที่ถูกต้อง ทีมไหนเรียงได้ถูกต้องและครบห้าคำได้ก่อน เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เมื่อทุกคนทราบกติกากันเรียบร้อยแล้ว เรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่าครับ สีแดงพร้อมไหมครับ
ถามฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ สีชมพูพร้อมไหมคะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วไปประจำที่ได้ครับ เริ่มได้
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ทุบมือเปิดดีมาก
โอ้เดี๋ยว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 ว่ายน้ำหาจระเข้ถูกต้อง
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว หน้าสิว หน้าขวาน มาแล้วค่ะ
ลูกผีลูกคนถูกต้อง
คนดีผีทุบ
ไว้เนื้อเชื่อใจถูกต้อง
มาเร็ว ต่อค่ะ หนัง หน้า
ดาบสองคมถูกต้อง
ตัดหน้าไฟถูกต้องค่ะ มาแล้วค่ะ ยกแล้วขาย
หวาน เรามาสรุปคำกันนะครับ สีแดงได้ไปสี่คำ ส่วนสีชมพูได้ไปห้าคำ
วันนี้นะคะน้องๆทั้งสองทีมเก่งมากๆเลยค่ะ น้องๆเก่งแบบนี้นะคะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
เก่งมาก ว่ายน้ำหาจระเข้รนหาที่ทั้งๆที่รู้ว่าจะมีอันตรายก็ยังเสี่ยงที่จะเข้าไป
ชุบมือเปิบ การฉวยโอกาสเอาประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตน โดยที่ตนเองไม่ได้ลงทุนลงแรง หรือมีส่วนร่วมใดๆเลย
ลูกผีลูกคนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังไม่สามารถวางใจได้
หน้าสิ่วหน้าขวาน การอยู่ในช่วงวิกฤตอันตราย มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ
ไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นที่เชื่อใจ เป็นที่ไว้วางใจให้ทำสิ่งสำคัญแทนได้
คนดีผีคุ้ม คนทำดีเมื่อถึงคราวมีเหตุการณ์คับขัน แม้เทวดาหรือผีสางก็มาช่วยปัดเป่าคุ้มครอง
ดาบสองคม การกระทำที่อาจทำให้เกิดทั้งผลดีและผลเสีย มีทั้งคุณและโทษ
หนังหน้าไฟ ผู้ที่คอยออกรับหน้า หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนผู้อื่นเป็นอันดับแรก
หวานอม ขมกลืน ตกอยู่ในสภาวะจำยอมต้องรับไว้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม
ย้อมแมวขาย การตกแต่งคน หรือของที่ไม่ดี โดยมีเจตนาจะหลอกลวงให้ผู้อื่นเชื่อว่าดี น้องๆ โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นทั้งเด็กเก่งเด็กดีแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆค่ะ เราเลยอยากส่งต่อความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เจลลี่ลิเชตและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลก ฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบเกียรติบัตรนี้เพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไทยได้เห็นคุณค่าของการทำความดี มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เก้า พร้อมสนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กดีทุกคนค่ะ
ในสัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนไหน และจะไปเจอเด็กดีในเรื่องอะไรติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ